สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการขิงข่าทีวีไทย ในตอนเปลี่ยนน้ำตู้ปลาภาคสองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำตู้ปลากัน ตอนนี้เราใช้กาลักน้ำนะครับ อันนี้ก็ดูดน้ำในตู้ปลาออก นี่ต่อสายยางมาอย่างนี้ครับ ถ้าบ้านท่านไหนไม่มีพื้นที่จะดูดได้อย่างนี้ก็นะครับ ดูดลงกระมังอย่างนี้นะครับ การถ่ายน้ำตู้ปลาก็ต้องดูดให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตู้นะครับ โดยที่ให้เท่าเทียบเท่ากับตัวปลาก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เอาน้ำเทลงเข้าไปในตู้ครับ เป็นน้ำที่พักไว้สองคืน โดยเปิดฝาไว้นะครับ ให้คลอรีนระเหยเราเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำยา อ่าเนี่ยนะครับ ปรับสภาพน้ำใสนะครับ ครับ ตู้ยี่สิบสี่นิ้วใส่นะหนึ่ง หนึ่งต่อหกฝานี่ก็เป็นซูเปอร์มาลาคายกรีนเอฟนะครับ ก็ใส่ประมาณ อ่า หนึ่งส่วนสองฝาหรือครึ่งฝานะครับ วิตามินรวมเข้มข้น ตอนนี้ครับ วิตาพลัส ดีโฟ หนึ่งฝาตู้ยี่สิบสี่นิ้ว แล้วก็ใส่ทุกสิบห้าวันต่อครั้ง หรือเปลี่ยนน้ำใหม่ หัวเชื้อ อี เอ็ม คิว ซี นะครับ ใส่หนึ่งฝานะครับ หนึ่งฝานะครับใส่เกลือเข้าไปด้วย สี่ช้อน อันนี้ ถ้าเทียบเป็นช้อน ช้อนกลางนะ ช้อนกิน ช้อนถ้วยแกงอะ ตักแกงนะ อ่า อันนั้นก็จะประมาณสองช้อน อันนี้ ช้อนอันนี้จะประมาณสี่ช้อน สอง สาม อันนี้ก็เป็นกรองบนนะครับ กรองบน ตอนนี้ยังล้างไม่ได้นะครับ ตั้งแต่เราเปลี่ยนน้ำเรายังล้างไม่ได้ เราจะล้างกรองพรุ่งนี้ อันนี้เป็นสภาพก่อนนำไปล้าง พรุ่งนี้นะครับ